มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมพี่
ก็ตัดขุดมันไล่ตูดเขา
อืม
ขุดมันไล่ตูดเฉยๆ ก็เลยบอกว่า เอาขุดเร็วๆตัดเร็วๆนะก็ตัดใครตัดมันไง
ครับ
มันตัดใครตัดมันเขาตัดต้นมันเนี่ยเขาคือว่าเขาตัดขาย
อืม อืม
แต่ผมเนี่ยขุดมันเป็นตัน
อืม
อันนี้ก็เลยบอกว่า รีบตัดนะขุดมันไล่ตูดนะ
พูดหยอกกันอย่างนั้นเนี่ยเหรอ
หยอกกันเลยมาฟัน ก็เลยมือรับ
อืม อืม
เสร็จ ไม่ได้มีอะไรเนาะ อะไรป้องกันตัวเจ้าของแหละ
อืม
ก็ขุดมันคือว่า ก็ถอนมันธรรมดานี่
อืม
แล้วมีดมาฟันหัวอีก
อืม
เนี่ยมาฟันโดนมือเนี่ย14 เข็ม แล้วมาฟันหัวอีก
แล้วเรารู้จักกันไหมอ่ะ
ก็รู้จักกันนั่นแหละ
เหรอ
ก็รู้จักกันนั่นแหละ
โกรธเขาไหมตอนนั้น
ฮะ
ตอนนั้นกับตอนนี้โกรธยังโกรธเขาอยู่ไหม
โกรธสิเดี๋ยวจะเอาคืน
อืมได้ไปแจ้งความไหมอย่างไร
ไม่ได้แจ้ง
เหรอ
นี่หมอก็บอก
คนหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย
บ้านเดียวกัน เนี่ย14 เข็ม
แสดง เดินมาจะมานี่ก็ไปดีดมันบนตัดกันอีกแหละอยู่กับปาก ไงนั่งอยู่นี่ก็ตีฟันตีกันอยู่นี่เป็นอย่างผู้หญิงกับคนตีฟันเนี่ยนะต้นตาต้นมันอยู่นั่น
เหรอ อืม อืม แล้วเราได้ห้ามไหมยาย
ไม่ห้ามเดี๋ยวจะห้ามยังไงปอนข้าวร้านหน่อยอยู่ จะไปห้ามยังไงเรา
อืมเจ็บมากไหมเนี่ยคุณยาย
โอ้ยมีดไม่ออกแล้วมีดนั่น
เหรอ
ฟันหัวขาก็ดูไปแบบนี้แล้วสองคน
อืม
ลูกสาวลูกเขยดึงออกจากหัวที่มัน
อืม
สุบเลยนอนสุบกองเลือดเลย
อืม
หัวม่วมเนี่ย มันมีแผลอยู่นะ
อืม อืม
ก็ทำ คือผมทำงานได้เงินผมก็เอาว่างั้นเถอะ
โอ้เขาให้หนูเลี้ยงน้องให้เขาบ่ลูก หมอนเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปแจ้งออน หนูเขาไม่ใช่เด็กแล้วนะ
อืม
เขาไม่ใช่เด็กน้อยอมมือนะจะมาแฝะมาพานอะไร
อืม
อาว่าอาดำเก่งอาก็ทำไป
อืม
ป้า ถางไปตัดไปเร็วๆตัดไปให้ทัน
อืม
เอาแค่ดำไปซะเขาบอกไม่ดำหรอกเขาไม่ตัดหรอกเขาจะไปตัดทางนู้นหนูก็เดินเลยไปตัดทางนู้น
อืม ครับ
หนูก็เดินหนีไปแบกดำตามหนูไปอีกคันนี้
แสดงว่าพานเราโดยเฉพาะเลยแบบนี้
อืม
แบกดำตามหนูไปอ่ะ
อืม
แล้วผู้ชายเนาะตีหนูอ่ะทั้งตีทั้งต่อยหนูอ่ะจะไม่ให้หนูทำยังไง
ครับ อืม เขาตีเราก่อน
จ้า
อืม แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะพี่
หนูฟันแล้วเขาตีหนู
ตีเราตรงไหนบ้างครับพี่
เนี่ยตีตรงนี้แหละ
เอาอะไรตี
ด้ำไอ้งัดมันเนี่ยค่ะ
นี่เนี่ยครับตามไอ้นี่งัดมันเนี่ยครับ
อืมตีกี่ทีอะพี่
ตีสองสามทีอ่ะพอดีหนูแขนรับไงหนูหลบทันไงเขาเมาเนาะหนูก็หลบ
อืมแล้วก็ถูกพี่ก็ถูกต่อยที่เบ้าตาด้านซ้าย
จ้า จ้า
ไปหาหมอเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างอะพี่
หมอเขาบอกให้รอดูอาการค่ะหมอเขาเอ็กซเรย์เขาบอกให้รอดู
อืม
ใบหน่อยให้แกดูเห็นไหมล่ะ
อาการถ้ามันไม่ดี
ครับมีนิสัยเป็นแบบไหนยังไงเล่าให้ฟัง
ก็กินเหล้าเป็นประจำ
อืม
ค่ะ
เห็นถือมีดถือขวานใส่กับเมียนี่บ่อย
บ่อยอยู่
แต่ไม่เคยฟันกันสักที
ใช่
กลัวไหมเวลาเราเห็นพฤติการของเขาแบบนั้น
ก็กลัวอยู่
อืมบ้านอยู่ใกล้กันด้วยนะ
ใกล้
นะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย รู้สึกเป็นยังไง
ก็ กลัวเวลาเขาตีกันก็ไม่ค่อยอยู่ใกล้
อืม